D-Max เครื่อง 3,000 หัวตอนเดียวนะฮะ เวลาถอดตู้แอร์ต้องถอดออกมาหมดแบบนี้นะเพื่อนๆ ต้องถอดออกมาทั้งแผงแบบนี้นะ ชุดหน้าเนี่ย ก็ประมาณนี้ฮะ อันนี้ถอดออกมาเปลี่ยนตู้แอร์ครับ อันนี้เป็น D-Max 3,000 ปี 2021 นะ วิ่งได้ 30,000 กิโล ยังไม่ถึง 30,000 เลย 20,000 นิดๆนะ ตู้แอร์ไปแล้วฮะ ปี 2021 นะ ตอนนี้ก็ปี 2024 ฮะเพื่อนๆ ต้องถอดออกมาแบบนี้เลยฮะ รื้อออกมาเลยฮะ ใครที่จะเปลี่ยนตู้แอร์นะ ก็ประมาณนี้ฮะเพื่อนๆ เวลาเข้าบริการนะฮะ แอร์ไม่เย็น ก็ให้ไปแต่เช้านะครับ ถ้าไปสายร้านที่มีคนน้อยเนี่ย ก็อาจจะช้านะฮะ อาจจะเสร็จไม่ทันนะ เพราะฉะนั้นต้องไปเช้าๆ ช่วงเช้าทัน ใช้เวลาทำงานก็ประมาณ 3 ชั่วโมง 4 ชั่วโมง